ก็วิธีเชื่อมลากนะครับถ้าเราเชื่อมลากเทคนิคของมันนะครับถ้าว่า มือเราสั่นบางคนยกลวดเชื่อมขึ้นมาแบบนี้นิดนึง นะครับถ้ายกลวดเชื่อมขึ้นมาแบบนี้มือมันจะสั่นไอ้รอยเชื่อมจะ ไปอยู่แบบนี้ไปอยู่แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ว่าแนะนำ อันนี้สำหรับตัวผมที่ผมทำอยู่ ก็คือเชื่อมลากนี้ปุ๊บผมจะปรับไฟค่อนข้างจะเบาเวลาเชื่อมลากแล้วก็ อาร์คลงไปแล้วก็ดันไปหน้านิดนึงแล้วก็ผมจะมายกขึ้นมาลวดเชื่อมนี่ก็คือจะให้มันอยู่ชิดไปนี่เลย คือจะลากมาชิดๆกับเหล็กไปนี่เลย ทีนี้ลวดเชื่อมเรามันก็จะมาตรงแบบนี้นะครับมันก็จะไม่สั่น มันก็จะไม่สั่นไปแบบนี้ถ้าเรายกขึ้นมามันสั่นแน่นอนสั่นแบบนี้ นะครับแล้วก็เรา control ยากด้วย นะครับอันนี้คือผมเชื่อมมือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งจับชิ้นงานอยู่ แต่ถ้าเราเชื่อมสองมือเราอาจจะยกขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วแต่ความชำนาญความถนัดของแต่ละคนด้วยอันนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่ว่ามือสั่นๆหรือว่ามือใหม่ๆ ก็แนะนำว่า ให้ตั้งให้มันชิดมาแบบนี้เลยครับ อย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยมันชิดมากับชิ้นงานแบบนี้เลย แล้วเราก็ลากมาเรื่อยๆ ตามแบบนี้นะครับ ให้มันมากินมาเรื่อยๆแบบนี้ นอกจากว่าเหล็กที่บางๆเราก็ช่วยลากมันทางนี้แต่ถ้าเหล็กที่ว่าหนาๆแบบนี้เราตั้งมาเรื่อยๆมันกินไปเรื่อยๆแบบนี้เลยก็ได้ นะครับ วิธีการแบบนี้มันไม่ยากนะครับไม่ยากแต่ว่าเราต้องฝึกนะครับแล้วก็พยายามวิ่งให้มันเสมอ ให้มันเสมอกันมันก็จะได้รอยเชื่อมที่มาเท่าๆกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลอง ต่ออีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่ๆนะครับก็มือเก่าๆก็เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆแล้วนะครับแต่ว่าแนะนำสำหรับมือใหม่ๆดีกว่าสำหรับ มือใหม่ๆที่กำลังสนใจงานเชื่อมแบบนี้หรือว่ากำลังฝึกเชื่อมแบบนี้แล้วก็แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับใส่หน้ากากออโต้ดีกว่า มันง่ายเลยนะครับ ก็ลองดู สักนิดนึงนะครับตามที่บอกไหมครับว่าตั้งลวดเชื่อมให้ชิดไปเลยเป็นตู้เชื่อม J6 นะครับ J6 บอกแล้วเลยนะครับตู้เชื่อมค่อนข้างจะมาตรฐานหน่อยแล้วก็ใช้ไฟ70แอมป์ตัวนี้ ครับก็ตั้งลงไปเลย ครับนี่ทำให้ดูเลยนะครับ คือ อย่างที่บอกก็คือให้มันชิดลงไปแบบนั้นเลย จะไม่แกว่งไปแกว่งมานะครับสำหรับปลายลวดเชื่อม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับก็บอกไปหลายคลิปแล้ว ก็คือถ้าเราใช้รอยเชื่อมมันกว้างนะครับเราก็ลากให้มันอยู่แบบนี้ ครับก็บางคนต้องการให้ดูให้รอยเชื่อมพวกนี้ให้มันดูใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันดูใหญ่ดูแข็งแรงงั้นเราก็พามันไปแบบนี้เลย เวลาเราตั้งลงไปปุ๊บ เราก็ลากให้มันไปซ้ายไปขวาเพื่อให้มันกว้างขึ้นมันใหญ่ขึ้น นะครับแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนบางคนที่ว่าไม่ต้องการให้มันใหญ่ต้องการให้มันมาตรงๆเสมอ คือรอยเล็กๆแบบนี้ก็ได้แล้วเราก็ตั้งตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเราจะมาเร็ว มาเร็วรอยเชื่อมก็จะบางหน่อยถ้าเรามาช้ารอยเชื่อมก็จะนูนๆขึ้นมาแบบนี้หน่อยนะครับก็แล้วแต่ว่า ต้องการให้แผลที่เราเชื่อมออกมาเนี่ยเป็นลักษณะเป็นรูปทรงรูปร่างแบบไหนก็ลองดูนะครับใครกำลังฝึกเชื่อมมือใหม่มืออะไรก็ฝึกดูนะครับถ้ามือเก่าๆก็คือหลายคนจะชำนาญนะครับในการเชื่อมแบบนี้ ครับก็เป็นแนวทางเป็นไกด์นะครับก็มาบอกมาแนะนำสำหรับ หลายๆคนที่กำลังฝึกเชื่อมอยู่นะครับกับ FC แล้วก็ คนที่ผ่านเข้ามาดู โอเคนะครับก็รอติดตามคลิปอื่นๆต่อไปได้นะครับ